ไปเบิ่งสิ
สบายดีอีกรอบพี่น้อง ได้จักหมัดเฮ้ย
จ้า
ประมาณซ้ำหนึ่งเนาะเฮ้ยเนาะซ้ำใหญ่หนึ่งหักสิบ่เต็มเนาะเฮ้ยเนาะ สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เจ๊ดำกำลังไหวผัก ไว้ปลูกปีหน้าแล้วก็เอาไว้กินนำพี่น้องเอ้ย เฮ้ยคือเฮาเฮาเอามาไว้นะมันคือเหี่ยวบ่บ่เขาขายให้เฮาน่ะคือบ่เหี่ยว
อ้าวเขากู้แล้วเขาขายเลย
บ่ว่าบนปีหน้าน่ะซะนะ
หัวผักตัวมันแก่มันก็บอกเหี่ยว
ของเฮานี่มันบ่แก่ได้นี่เนาะ มันสิยั่งอยู่บ่ซั่นน่ะ
<coughs> จักเลย บ่ย่างกะ ย่ามน่ะก็ หาซื้อปลูก
ตือ อันนี้สิลงไปกะอยู่เที่ยงเจดำไว้พี่น้องสิเอาลงไปลงไปเอาดินอยู่หน้าเจดำจังดำ ดินเฮามันมีแต่ดินทราย เวลาเอามาปลูกแล้วมันแหน่นสะบัดค่ะเบิดขี้ดินนะพี่น้องเอ้ย ต้มปลาดุกป่นเสาพี่น้องเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งเขาหดสวนก่อน มึงได้หยังได้เต็มคุ
วางแนวกินเต้กินจ้ะ
ชิ้นไก่มาแต่ไส อ้าวน้ำบกละเน่ามึง ลวกมือกู โอ้ย ฮ้อนฮ้อนมึงได้พักคอมเปลงมาอยู่ อืมมาตั้งไว้ในหัวได้หลายผลแล้ว ลองดู โอ้โห อืม ลงมาก็พอ ลงไปหดสวนก็พอเลย เอาคือขืนมาแล้วลูกว่าหดสวนสอยป่ะ
ก็ตรวจแล้วยังหยาดบัว
บัวเบิดสะบอกคือว่าบัวสี่อัน
เบิดแล้วเด้ กระทั่งไก่พอใส่เขา งัวกินนมก่อนใคร นี่
อืมหิวนม
เดี๋ยวนั่งลงไปจังไหนก็ตกน้องตาย
โอ้ มือ โอ้ยมาให้มาล่อตาล่อใจกูอีกแล้วโม่
มูไหน
<laughs> หมูใหญ่
โอ้ยหมูใหญ่โต
ป้าพี่น้องเอ้ย แล้วบังไอ้จะบ่ได้นอนเมื่อคืนนะ
ตัวเอง
อืม
จอเองเหรอจอเอง
เอาให้มันเอาให้มัน หอกแต่ข่ายหัวอยู่บ่คลั่มมันน่ะบ่ได้คลั่มหยังแล้วอะอยากหยังก็กินพี่น้องเอ้ย <laughs> ไอ้ลีลอส่งนะจนบ่มีตัวหนุ่งเหี่ยวเหี่ยซะเบิดพี่น้องเอ้ย อันเหี่ยวเหี่ยซะบ่ได้ซักนะแส่ไว้
เบิ่งเอาไกลไกลไกลเอา
ยามนี่ไปเฮือนได้ก็สิมีตั้งแต่เฮ็ดเฮ็ดบ่วงแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย อือ เอาคนบักคนเตี้ยบัดนี้เอา
ไป ให้ไปให้คนเตี้ยตาหัวพักก็ปลูกก็ปลูกสูงพี่น้องเอ้ย
<laughs> ฮิว
ตอนปลูกนะเจ๊ต่วนเป็นคนปลูก
<laughs> ผูกผูกแล้วแล้วลงหดสวนเลยพี่น้อง
ปลูกไว้พะลงหดชวนนะเจ๊ต่วนมันก็ได้
แหน่เก็บเด้อแล้วสิย่างลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องมันส่ำได้แล้วกับโพดซาลีน่ะป้าห้องบาบอยน่ะใกล้หัวเข่าแล้วเนาะเฮ้ย
ไปกันดิ
เออไปกันไปกัน
นาน ขึ้นมากินนมแล้วไปกันอีกแหละ เบิ่งย่างไปเบิ่งทางคลองกะใส่ไก่ก็เขาขุดได้ส่ำไหนล่ะ ผายางก็จักว่าแพงปะโถอยากขุดไว้ซื้อพี่น้อง บ่ทันมีเงินซื้อผายางซ้ำ แล้วก็บ่ทันนั่น บ่ทันมีเงินซื้อโซลาร์เซลล์นะพี่น้องขุดไว้ซื้อ เพิ่นสิเป่งได้หรอวะใส่พี่น้อง โอ้คือตายแหละนี่ เป็นดอกพี่น้องมากันนะ มาหยังก็ มาเงาะ วาดแมงสร้าง แมงสร้างแมงสร้าง อืม ยางยาง ยางมาตกน้องเด้อ ตกน้องตายบ่ได้เกิดได้บัดนี้ น้ำก็ <coughs> บกลงบกลงพี่น้อง <coughs>
ทำไม
น้ำลงมาสอกูอีแหละ
จ้า
บ่ต้องขวามเด้อ แนมเห็นแล้วได้พี่น้องลงมามื้อนี้ อ้าวถือกล่องนมแหละน้ำลังกู เออ กินเบิดละวี่ถิ่ม น้ำมักยับนี่นี่นี่
ให้
เอิ้นมันดู
ให้ไปยัน
ไปจัน บ่ออกบ่ออก
ออก ออกออก
บ่ออกอยู่หั่นแหละ น้ำโอ้ยมาก็กูสิพลาดก่อนจักบาท เจ็บบ่ไม่ถึงหัว มันครอบบ่ออกบ่ออกก็ยังออก <coughs> อืม กำลังงามกันพี่น้องเฮ้ยมันพ่อมันสิพ่อใส่ขี่ขี่หมูแล้วได้นี่ พุยได้ใส่ตอนได้สะ ได้เอาขี้ดินลงใส่ตอนได้สะ ให้นี่ก็ออกเบิดแล้วบ่ออกเบิดแล้วพี่น้องให้นี่ก็ได้ เด้ หนึ่งสองสาม หาไห่พี่น้องเอ้ย หาหกไห่เนาะ หกไห่พี่น้อง ซาลี่นะหาไห่ หกทั้งหมักถั่ว นี่ไห่นี่ก็ กำลังงาม เบิ่งหมักถั่วไปเนาะ เฮ้อ พอตู้ขี้ตัวบ่ไก่ โอ้ยแล้วกัน หมักถั่วพี่น้องเด้ ขอนให้เครื่องให้ขอนให้เนาะบ่ได้เป็นไห้จ้ะข้างนี้มันเป็นข้าวโพดพี่น้อง หมักถั่วซื้อจากหกถุง สิซื้อมาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ถุงละยี่สิบบาท ถั่วก็โคตรงามเลย ถั่วพุ่มพี่น้องเอ้ยโอ้งาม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  นี่ข้าวโพดเนาะที่ ย่างไห้หนึ่งพี่น้อง เพิ่นบ่ทันแก่ค่ะก็เลยบ่เพิ่มอยากเก็บเนาะ เอื้อยใหญ่ใจดี ทาง ยู เอส เอ เพิ่นสิเหมาเนาะพี่น้องเด้ ไห้หนึ่งพี่น้องจ้า อืม อีกประมาณสองสามมื้อเนาะ เก็บแจกอีกพี่น้องจ้าเนาะ แต่หมากใหญ่ๆคือเก่าหั่นแหละเนาะ เต็มตึกเลยพี่น้องอุ้ยสะออนพี่น้องเอ้ย สะออนความมัน หมากใหญ่ของมัน กินกับหวาน อันนี้ต้นเพิ่นจงไว้ให้แมงไหม้กินพี่น้อง เพิ่นยันมันไปลงหมากใหม่เพิ่น ยันไปลงอันไหใหม่เพิ่น โอ้ยเขาสิ เขาสิตีเพิ่นละเนาะ งามมาเลยพี่น้องเอ้ย ที่แต่ว่าบ่ได้ปลูกเป็นแถวอันนี้ปลูกใส่คุ้มหมัก โม่เนาะ บ่ได้ไถอันนี้พี่น้อง มันมันอันนั้นใหญ่แล้วก็เปล่งน้ำใส่ น้ำมันได้สิบ่พอเนาะ มีโซลาร์เซลล์ขายได้ มักถั่วหลายอีกเลยพี่น้อง สิเก็บขายอีกก่อน อืม เก็บไปกินกับป่นปลาดุก อุ้ยท้องห้อง หิวข้าว ข้าวสิแก้วข้าวเก็บบักเขือได้ หำ ข้าวสิข้าวเก็บบักเขือได้กินกับป่น บ่ข้าวน้ำบ่ กุ่นหัวผักเรียบร้อยพี่น้อง เฮ้ มีบ่บักเขือนะ หึ มันมีอยู่บ่ มันเบิดแล้วบ่ถ้าเอาเก็บไปเนียนมื้อนะ นี่เด้นี่นี่นี่หมากนี่ นี่เก็บเอาในหมากว่าไงนะ เก็บเอา ดึง ดึงแห้งๆ หายหักเกือบหักมา เออผู้ได้ผู้หมากนะไปเก็บเอาผู้ต้นผู้
มันก็
เห็นบ่นั่งลง เอออะไรเก็บเอา <laughs> ดำกูให้บักไก่เก็บบักเขือ ต้นมันสิหักแหละ เออเออแน่ยอดหักดึงเอาบักเขือนะ
เก็บดู
อย่าหักยอดมันนะ ดึงเอาแตะหมากมัน เก็บก็ได้พี่น้องเอ้ยสิถ่ายคลิปก็บ่ได้ถ่ายดอกนี่ว่าจักอันอุ้มบักโม่บักถั่วพี่น้องเอ้ยเอ้าเอ้าไปจังได้บัดนี้ อ่าแดดแห้งมื้อนี้พี่น้อง คือสิฮ้อนแห้งมื้อนี้อย่าไปเก็บอีกนะเฮ้ย ว่าให้เขาเจ้าผู้กินนะ อ่ะ
นี่ก็มาห้าปีครั้งนี่ตัวมาทันได้เก็บอยู่
คันว่าพื้นมันสิเอามาขายรายสิบห้าก็มาขายเศร้าแล้วเนาะ
บ่อนว่าพืชว่าขายว่าขายได้ละหน่วยสองหน่วยมันไปขายหน่วยสิบมันก็ลุกตายเลยเนาะ
อืม เออคันบ่เมาเบิดเฮ้ย
อืมบ่แล้วอันนี้นั่นซอยมันสองหน่วยมันขายหน่วยสิบห้าอันนี้นะ
อืม แตงโมสวนนั่น เสี่ยวน้องแคทพี่น้องเอ้ย โธ่อีเมมึงเอ้ยจะเป็นว่าใหญ่ เฮากินได้เรื่องเฮาบ่ได้นอนนะพี่น้อง
กินอีก
โอ้ย
นี่ราคายาดีไอ
อยากซาละไหมเฮ้ยบ่ไหว
ไม่ได้เลยกิน
อ่า
ยาดีไอ
อ่าบ่อยู่ สิให้พ่อแขกพาไปหาหมออยู่นี่ เมื่อคืนนี่แฮงเต็ก ก็ยังว่าแล้วจนบ่มีสงสัยยังว่าตัวใดก็เปียกเบิดเอาไปแช่ไว้แช่ไว้บ่ได้ซักเหี่ยวนะ
อื
อื
ม
ม
กินให้ป้าลุงมึง แซ่บมันได้อยู่โก้
เขายังจะให้บ่เขาหดเบิดหาให้นะ
อร่อยอร่อยเห็นเบิ้ง
น้ำสิพอบ่ซู
อร่อย
ปลูกบักโม่บักถุปลูกบักกะโพดบักถั่วบักลายผัดน้ำผัดบกลงบกลง เฮาผัดดูดใส่บัดบัดมันใหญ่นะ เพื่อมันสิเต็มให้
ดูแสกกะเฮิงๆจังได้ดูถึงเนาะ อันนี้มันยังน้อย
แซ่บบ่ เอฟ ซี บอกว่าโอ้ยมาเอิ้นเตรียมว่าซั่นแค่ท้องมันสิจับหวยให้บ่เด้ เบิ่งสภาพมัน
อืม
อืมอือๆๆๆ
ห้องทินมากินนะแม่ทินกินโม
ไม่อิ่ม
อืม ใส่ใส่ทินน่ะใส่ทิน
หิน
ลอยทินน่ะบ่แม่น ต้องลอยบ่แม่นทิน
หิน
ไหน
อืม
ทอน
แท็ก
ไหน
แท็ก
ทอนห้องดู
ไหน
แท็ก
ไหน
ทอน
ไหน
ไอ้
หินนะ
กูนั่งอยู่ในจังหวะพามึงมาผาดกลางหลังกูตบโลด
นี่แอะนี่แอะ
ไปพาดแม่มินี่ว่าอ่าคือประจำพามือ
พามือมันหนักกว่าเฮาผู้ใหญ่ กูจนแค้น
เอาแต่มานั่นตีเองหมดเลย พามือนักเศร้าจ้ะ
อย่ากินหลายเด้อ บักโม่มันอันน่ะแห้งค่ะ
รำ รสชาติมันอยากขึ้นนมนี่แหละ ก็นมจืด
มันหวานอยู่นะหวานอยู่
กันไป
ป่นปลากับ
บ่มีน่ะเสะเสะบ้านนี่ว่าซะ
บักแตงพี่คนสวยทางไต้หวัน ต่วนก็เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบักแตงกับบักโม่น้อยมากินล่ะ สิเอาเขาไปตำอยู่วัดนำบ่เนาะจักสองสามถุง
สบายดีพี่น้องเอาข่าวเลย
ไปเออไปเขาตำ แม่นแหละ เหลือสี่ถุง เหลือสี่ถุงพี่น้องเจ๊ดำเอาเจ๊ต่วนเอามือจากถุงวะเอาลงแช่ตู้เย็นนะเจ๊ดำเจ็ดถุง
ทงเดียว
ให้แม่ย่าสองถุง
เอามืออย่างไรถุงเลยเด้อ
ตวนมันเอาทงเดียว
เสียเขาสามถุงเนาะ เออ
ก็จะตาม
สาธุบุญพี่เอ้ย มาให้เอากินข้าว
บ่ได้ว่ากินได้กินเลยได้
พี่น้องเอ้ยล่าสุดนะขนมมกก็มีบักโม่ก็มีแนวหมักนะอือ ผัดแล้วผัดว่าจนบ่มีสงสัย เหี่ยวเหี่ย
หน่อยซื้อแพมเพิร์สมาใช้เลย
กันนอนบ่หลับแล้วไปใส่แพมเพิร์ส
ไหนร้อยนะไปซื้อให้แพมเพิร์สผู้เฒ่า น่าร้อย
ตายแล้วเกิดมาจนสามสิบหกปี
แล้วไปแบบนี้
อืม
เออ
ว้า
แล้วไป ใช่
ไม่แม่มึงใส่
บ่เคย บ่เคยเป็นเพราะว่ามาเป็นพี่น้องเอ้ย ไอเหี่ยวเหี่ย
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืมอ่อมปลากลุ่มอ่อมเป็นใบในนี่นะเฮ้ย
ไอเหี่ยวเหี่ยนี่เพราะปกติมันสิเละกว่านี้นะ
คนนั่งกับเอานะ
อันนี้เราเห็ดแบบบ่เละเออเราเห็ดแบบเป็นใบ
มันตกมันเปื่อย
โอ้ย สบายดีพี่น้องเอ้ย
หน่อยๆก็จะแก่
นี่อยากแกมะเขือนะ
มะเขือ
มะเขือบักถั่วเฮ้ยกูสิไปเก็บบักถั่วขายอีกก่อน
ให้มันมาไก่เก็บบักเขือ
ลายอีกแล้วเฮ้ยบักถั่ว
อ้าว
นะเทลง
เลย
ลายอีกแล้ว
ทำบริบาลเพิ่งก็จะเก
ยัง
นะฮะจงมันก็ได้
ตัวใด ตัวใดไก่นะ มีแต่ไก่เบิดนี้
โอ้เขาเขาโรงเรียนล่ะ
ไอ้ก็ไม่
ฮะ
สบายดีแม่ครู
ลงว่าให้อายไง อะไรใส่อายนะไม่ใส่
ยับละ
จน
เอาให้อายตอนนึง
ยับไป
มึงจะซื้อ
อย่าบอกลูกให้เธอแท้กินเขา
อ่อมผักกลุ่มไม่ยาแล้วคือเห็ดแบบนี้วะ
ให้บักลิโวเด้
อัน
มันตกน้ำอยู่
เมื่อคืนน่ะจนสี่ทุ่ม
อืม สำบายดีพี่น้อง
จะได้มาแต่บุญพี่น้องเอ้ย
ยังเลยนะ
ไปตูดแม่มินนี่แต่เมื่อคืนเนี่ย
ไป
เลย
เหี่ยว บักลิโวมันบนตกน้ำเนาะ
วันที่จะไปตูดเขาอย่าไปสู้ตูดแต่เช้าจนค่ำจนเที่ยงคืนบ่มันนี่ก็สิไปตูดอีก
อืมไป
เมื่อเราไปไปจุดจนทำอื่นเจ้าเนาะ
อืม
พอมึงหมักอยู่เนาะ เราก็เห็นเป็นใบแบบนี้ฮะ
อ๋อ
เอาเด้อ
แต่ก่อนมันมัน
ค่ะค่ะโอ้บ่เป็นสิ
อัน เอาสิมาแล้วเมื่อคืนนี่นะ
ล็อกเลยเฮ้ย
สิมาแล้วผัดเฉดกิ้งมา
พอได้ปลาพอได้ไก่
หมักอะไรเยอะ เยอะอยู่พี่สู้ยกก็พูดอีก
ละเนาะ
อืม
ถึงหัวบ้านของทางบ้าน
ไปหัวบ้านห่างๆบ้าน
มันไข่บ่ไข่เนื้อก้น ต้นไหนไม่ใช่
คือบ่เก็บบักถั่วขายอีกเหรอ เออเฮ้อ เต็มเหรอ
พี่น้องชีพบไปแล้ว มันจะใช่ใช่ตัวมาโคตรเริ่มจะพบแล้ว
แต่พักนี้มีปลากันนะพี่น้อง
ก็คือมีปลาเลยพี่น้องมากระโพดก็ยังหาให้ กำลัง
มื้ออื่นเนี่ยวันที่หนึ่งได้พี่น้องเอ้ย
กำลังออกเบิด
ออกแล้วแตกแล้ว
อืม มื่ออื่นก็ ลงไปหากระท่องกับเช้า ถ้ามันสิจับหวยหาหรือบ่
เนาะ
ทำจังสุดจังสุด
เบียร์บักสไลเดอร์มันตื่นสวย
ดูวันจันทร์อย่าพา มันกระบุญแล้วเนาะ วิทย์แล้ว อืมมื่ออื่น
วันเสาร์
อืม
ยัง
กับมื่ออื่นไม่ใช่หนึ่ง
อืม บักฮัมนะมันตื่นช่วยช่องมือแล้วมันเมื่อยมันเมื่อยเด่นบักสไล
อืม
แต่แก่ตอนนั้นตะนางตะหลังเหล่าตังแหล่งนะ
เดอร์
ตรงนั้นแล้ว ของวันออกมา
โอ้ บ่มีหมองไข่คือไปไข่อยู่ตะนาง
ไข่มันสองไข่ไม่ทันละ
ขวงขังเนาะ
ความไข่แล้ว
เห็นได้จะขึ้นไปผักได้
สู้ไก่ก็ใช้ก่อนนะ
หาเทียง
ไก่อีเมขา
คือมีทั้งหมูทั้งไก่บ่
ไก่อีเมขาเมื่อคืน
คือมีทั้งหมูทั้งไก่
แม่บักใหญ่นะ
เอาล่ะ ฮะ
หมูนะ
มันไข่มันไข่บ่อ๋อ
หมูน่ะหลังเก็บไว้ปักช่องพุ่นเด้
ไข่มันไปต้องแรงนะคนนะ
อืม
อย่ามันจ่อย
มันมาหนองมุนหลุม